ผมจะเล่าความกล้าที่จะไม่ทำตั้งแต่เด็กเนี่ยเรารู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีการทุจริตคอร์รัปชันมีการรับเงินใต้โต๊ะนะครับในหน่วยงานจะราชการหรือจะการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยพอเราโตขึ้นมาเนี่ยแล้วเราต้อง facing กับไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ย เราก็ต้องกล้าที่จะปฏิเสธก็คือบอกเขาว่าเราไม่ทำ ผมได้คุยกับผู้ประกอบการรุ่นเดียวกันเราบอกว่าปัญหาทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยถ้าเรามีความสามารถในการที่หยุดมันได้ในวันของเราเนี่ยเราก็จงร่วมกันหยุดเลยเวลาเราอยากจะทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เราชอบมันมากเลย แล้วมันมีการเรียกเงินทอนหรือขอตังค์เนี่ยเราดีดออกจากโปรเจกต์นั้นทันทีแม้ว่าเราอยากทำแค่ไหนสุดท้ายไอเดียมันอยู่กับหัวกระบาลแล้วฮะเราก็ไปทำที่อื่นได้อยู่ดีเราเจอข้อเสนอเนี่ยเราต้องไม่สนองแล้วก็เราก็ต้องไม่เสนอเองด้วยผมเคยทำงานกับหน่วยงานราชการดีๆที่เขาไม่เอาสิ่งนี้แน่ๆนะครับก็ไม่ต้องพูดชื่อปรากฏอยู่กับสิ่งที่เรานำเสนอไปว่าเวลาเราร่วมงานกับหน่วยงานนะหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ที่ร่วมได้เนี่ยก็แปลว่าเขาไม่ได้รับเงินทอน ผมก็รู้สึกดีใจที่แสดงจุดยืนชัดเจนในเรื่องนี้ว่าเราไม่ทอนเงินหรือเราไม่ใต้โต๊ะแต่เราจะตอบแทนเขาด้วยผลงานที่ดีมากๆเพื่อให้เขาได้รับชื่อเสียงที่ดีพอในการดำเนินต่อในตำแหน่งของเขาได้นะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นต่างตอบแทนที่สมดุลและถูกต้องมากกว่าการจะต้องไปทอนตังค์ครับ